ตุ๊กเดือนเต็ม ไม่ทอดทิ้งภรรยา เอส กันตพงศ์หลังแจ้งข่าวสามีออกจาก ICU เรียกได้ว่าเหล่าแฟนๆต่างส่งกำลังใจ เมื่อคิตตี้คริสติน่าหรือภรรยาของพระเอกดัง เอส กันตพงศ์นั้นก็ได้เผยภาพแรกสามีอาการยังวิกฤตขณะลูกสาวนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงในโรงพยาบาล และล่าสุดทางด้านภรรยาเอส กันตพงศ์ได้ออกมาอัปเดตล่าสุดเอส กันตพงศ์ได้ย้ายจากห้อง ICU มาพักรักษาตัวที่ห้องปกติแล้วโดยทางด้านคิตตี้คริสติน่าได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า Happy to be sitting with Papa in his new room. We finally can announce that S is moved out of the ICU into a normal room as he is now stable enough. เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าอาการของ S ในตอนนี้สามารถย้ายออกจากห้อง ICU มายังห้องพักปกติแล้วนะคะ อีกทั้งงานนี้ตัวแม่รุ่นใหญ่อย่าง ตุ๊กเดือนเต็ม นั้นก็ไม่ทอดทิ้งได้โผล่ไอจีภรรยา เอส กันตพงศ์หลังแจ้งข่าวดีสามีออก ICU โดย ตุ๊กเดือนเต็ม ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า Recovery Soon กะ แปลภาษาไทยว่าขอให้ฟื้นตัวเร็วๆนี้ค่ะ